เชื่อไหมครับว่าผนังสวยๆเรียบเนียนแบบนี้ กันความร้อนได้ดีจริงๆ พิสูจน์ได้ด้วยการทดสอบการกันความร้อนของผนัง เทียบกับผนังอิฐมวลเบา และผนังอิฐมอญ โดยใช้เครื่องพ่นไฟให้ความร้อนที่ผนังด้านหน้าเป็นเวลาหนึ่งนาที และวัดอุณหภูมิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อหาค่าความต่างของอุณหภูมิทั้งสองด้าน ซึ่งค่าที่ได้จะแสดงถึงการกันความร้อนของผนัง มาดูกันว่าผนังชนิดไหนจะกันความร้อนได้ดีกว่ากัน เริ่มที่ผนังอิฐมวลเบา เมื่อผ่านไปหนึ่งนาที ค่าที่ได้จากการวัดทั้งสองด้าน จะมีความต่างอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส มาที่ผนังอิฐมอญ เมื่อผ่านไปหนึ่งนาที ค่าที่ได้จากการวัดทั้งสองด้าน ความต่างของอุณหภูมิทั้งสองด้านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส และเมื่อผ่านผนัง ค่าที่ได้จากการวัดทั้งสองด้าน เมื่อผ่านไปหนึ่งนาที ความต่างของอุณหภูมิทั้งสองด้านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส จะเห็นได้ว่าการกันความร้อนของผนัง ดีกว่าผนังอิฐมอญ และเกือบเทียบเท่าผนังอิฐมวลเบาที่มีคุณสมบัติในการกันความร้อนเป็นหลัก เพราะผนัง S-Wall System ระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป ที่มั่นใจได้ว่าแข็งแรงกว่าการก่ออิฐฉาบปูนแบบเดิมๆ พร้อมติดสปีดให้ทุกงานผนังเร็วกว่ากันความร้อนได้ดีกว่า ด้วยระบบผนังคอนกรีตมวลเบาสำเร็จรูป S-Wall System จาก CPAC Green Solution